คุณจิตติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนาวางครับ
ค่ะ การปรับฐานของทองคำที่ค่อนข้างร้อนแรงจนมาอยู่ในระดับที่ประมาณต่ำกว่า สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ตอนนี้เริ่มมีการฟื้นตัวมาสักวัน สอง วันแล้วนะคะ ตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณร้อยกว่าเหรียญนะคะ คุณจิตติคะการฟื้นตัวรอบนี้เรามีโอกาสที่จะไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำเอาไว้ไหมคะ
ครับ เอ่อก็คาดการณ์ว่า อาอาจจะอาจจะใกล้ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงนะครับชัดเราก็คิดว่าจะจบแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าตอนนี้ต้องดูตัวเลขนะครับตัวเลขที่เขาประกาศว่าคนว่างงานคนที่อะไร หลายอย่างคงต้องรอรออีกทีหนึ่งแต่คาดการณ์ว่าแนวโน้มระยะยาวคงจะฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เคยคาดการณ์ไว้ว่าเศรษฐกิจคงไม่ดีอะที่ที่ชักดาวไปเที่ยวนี้สงครามการค้ามันเสียหายเยอะตัวเลขที่ยังไม่ออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเฟดจะมีการพิจารณาเดือนหน้าจะพิจารณาว่ามีการปรับลดดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าโอกาสที่ขยับขึ้นมาได้คงมีเยอะแต่ว่าจะเหมือนเดิมหรือว่า High เดิมคือ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เอ่อ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ ก็ก็คาดการลุ้งอยู่แถวแถวนี้นะครับถ้ารู้ให้ชัดเจนต้องดูดู ดูอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รู้เหมือนกันแนวโน้มโอกาสที่จะขึ้นมาใหม่เพราะว่าเที่ยวนี้ ครั้งที่แล้วที่เดือนตุลาที่ขึ้นมาเร็วมากเกินไปนะเพราะว่า ตลาดฟิวเจอร์ทำให้ คนที่ก็เสียหายไปเยอะตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็คิดว่า เริ่มใหม่ก็คิดว่าคงจะมีโอกาสขยับขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ สองปัจจัยหลักๆนะคะ คือการลดดอกเบี้ยของเฟดและความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำนั้นฟื้นตัวนะคะ แต่ว่าจะฟื้นไปได้ถึง High เดิมเดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีนะคะ ส่วนเป้าหมายของราคาทองคำในปีนี้มีการทบทวนไหมคะว่าเป้าอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ
คุณจิตติมีประมาณการยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าปีนี้มันหวือหวากันมากนะครับตั้งแต่ต้นปีสี่หมื่นกว่าแล้วขึ้นมาหกหมื่นกว่าค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นมาสูงสุดนี่ประมาณปรับขึ้นมาประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างปีที่แล้วก็เพิ่งมาสรุปแล้วก็อยู่ที่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คาดการณ์ว่าปีนี้โอกาสขึ้นมามีก็ก็ใกล้เคียงนะคิดว่าคาดการณ์น่าจะใกล้ๆจะ High เดิมหรือเปล่านะครับก็ต้องรู้ รู้การพิจารณาอีกทีว่าเฟดจะมีการพิจารณาอย่างไรคนที่ว่างงาน ที่ตกงานไปเยอะๆนี่ความเสียหายก็มีเกิดมา เกิดมามากมายผมว่ารอตัวแรกออกมาน่าจะแต่แต่ก็คาดกันว่ายังไงแนวโน้มราคาทองมันต้องปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับถ้ารู้จังหวะที่ย่อลงมาคนที่ลงทุนทองคำจริงๆอาจจะทยอยเก็บมาเพราะว่าตอนนี้ความต้องการของทองคำคิดว่าคงอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเวียดนามนี่เขาก็จะปรับลดภาษีนะครับก็คิดหน่อยอีกหน่อยอาจจะนำเข้าทองคำคงคงเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพรวมของทองคำในปีนี้ให้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่แล้วคะคุณจิตติคะ แล้วปีหน้าเรายังมีโอกาสเห็นจุดสูงสุดใหม่ใช่ไหมคะ
ปีหน้าน่าจะน่าจะมีโอกาสมีแต่คงไม่หวือหวาเหมือนกับปีนี้ครับปีที่แล้วนะครับเพราะปีที่แล้วขึ้นมายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ตอนนี้ก็ยังประมาณห้าสิบกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนี่มองว่าปีหน้าโอกาสจะขึ้นมามีของไม่หวือหวาเหมือนกับปีนี้นะครับ
ค่ะ ปีหน้าก็น่าจะขึ้นต่อ แต่ว่าไม่หวือหวาเหมือนปีนี้ เพราะปีนี้นี่ผลตอบแทนสูงมากเลยใช่ไหมคะ ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณจิตติ เอ่อ ตั้งแต่อยู่ในวงการทองมาเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ไหมคะ ทองคำขึ้นเร็ว
ไม่เคยเลยไม่เคย
และแรง ค่ะ
ไม่เคยเลยฮะขึ้นมาแรงอย่างนี้ไม่เคยตอนนั้นที่เราเคยคุยกันถึงบอกว่ามันขึ้นแรงผิดปกตินะครับ
ค่ะ
โอ้เฉพาะเดือนตุลานี่ขึ้นมาน่ากลัวเลยขึ้นมาทุกวันวันหนึ่งพันกว่าสองพันขึ้นตลอดเลยไม่หยุดเลยฮะแต่ตอนนี้ปรับถังลงมาก็แรงเหมือนกันนะครับก็ก็คิดว่าผ่านพ้นไปแล้วคิดว่าคงค่อยๆปกติคงไม่หวือหวามากเหมือนกับที่เดือนตุลาที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ความคึกคักในตลาดค้าทองคำในประเทศไทยในปีนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้พฤติการคนที่ลงทุนทองคำก็คิดว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปนะอย่างช่วงที่ลงมาที่ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ลงมาเยอะๆไม่มีคนกล้าซื้อนะครับแต่ช่วงที่ขึ้นมานี่กลับมีคนมาซื้อ
อืม ค่ะ
นะสองสามวันที่ผ่านมาก็เหมือนกันฮะที่ขึ้นมาใหม่กลับมีคนมาลงทุนมาซื้อนะไม่มีคนขาย
ค่ะ
<laughs> แล้วช่วงที่ที่ลงมาเยอะๆกลับมีคนเอามาขายเพราะทุกคนบาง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 ตกใจอะฮะเพราะฉะนั้นนี่ผมผมก็ถึงแนะนำคนที่เล่นฟิวเจอร์หรือว่าเล่นอะไรต้องพอประมาณนะครับอย่าไปเล่นโอเวอร์เกินเกินไปนะครับเกินตัวไปเยอะๆก็มีโอกาสที่จะขาดทุน
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าความกลัวมาเกี่ยวข้องกับการลงทุนในทองคำแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วจริงๆ เอ่อ ทองคำที่ขึ้นมามากๆแบบนี้เนี่ยทำให้ผลประกอบการของร้านทองต่างๆดีขึ้นด้วยไหมคะ หรือว่าไม่เกี่ยวคะ
พอลูกประพันธ์นี่เกือบจะขายไม่ได้เลยนะน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็ลงทุนไปทองคำแท่งมากกว่า
ค่ะ ทองแพงใช่ไหมคะ ทองรูปพรรณก็คนซื้อน้อย
ทองแพงทองรูปพรรณคนซื้อน้อยครับ
อ่า
ส่วนใหญ่คนทองแท่งก็คนคนที่มาลงทุนนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พอมีเงินเขาก็ฝากดอกเบี้ยธนาคารก็ ดอกเบี้ยก็ถูกเลยหางมาลงทุนเป็นทองคำเพราะว่าปีที่แล้วก็เพิ่งมา ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คนที่มาลงทุนทองคำส่วนใหญ่ก็มีกำไรพอสมควรนะครับทุกคนก็ happy นะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่ไปลงทุนหน้าร้านทองนะคะ จะมีกลุ่มอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ส่วนใหญ่ก็มีมี ห้าห้าสิบขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนมีอายุนะครับ
ค่ะ ก็คือคนมีอายุมองว่าเอาเงินไปฝากแบงก์ไว้ผลตอบแทนน้อยมาซื้อทองคำอย่างน้อยก็ได้ผลตอบแทนสูงเป็นหลักแบบตัวเลขสองหลักใช่ไหมคะ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีนี้ก็เยอะอยู่นะ
ใช่ครับปีนี้ก็มากกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณจิต
ก็ตกทุกคนก็หันมาลงทุนทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ในช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ คุณจิตติคะ สำหรับคนที่จะซื้อทองคำแท่งหรือจะถือลงทุนทองข้ามปีนะคะ คุณจิตติมีมุมมองยังไงบ้างคะ
เออผมว่าถ้าโอกาสที่ยอดลงมาถ้าคนที่จะมาลงทุนนะครับทยอยทยอยเก็บเข้ามาก็คิดว่าโอกาสที่จะทำกำไรได้คงมี แล้วก็คาดการณ์ว่าปีหน้ามีโอกาสน่าจะขึ้นมา ขึ้นมาได้ก็ก็มีสำนักต่างประเทศนักวิเคราะห์ก็บอกว่า สี่พัน กว่า ห้าพัน แต่ว่าอย่าไปอย่าไปคิดไกลอย่างนี้นะถ้ามีสัก สัก สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปผมว่าก็ก็กำไรพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่หวูหวาเหมือนกับปีนี้คงคงคงยากแล้วนะครับ
ค่ะ ปีนี้จะเห็นจุดสูงสุดใหม่ก็น่าจะยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ส่วนปีหน้ามีเป้าตัวเลขใหม่หรือยังคะ
อ่าก็ต้องดูนโยบายอีกทีนะผมว่ายังมี มันมีเกี่ยวข้องหลายอย่างสงครามการค้าทำนี่ศาลยังไม่ตัดสินว่ายังไงผมว่ารอ แล้วก็สงครามยูเครนรัสเซีย ทางอิสราเอลฮามาสหลายๆอย่างผมว่าต้องมาวิเคราะห์ใกล้ๆอีกทีนะครับตอนนี้ยังไกลเกินไปถ้าไปวิเคราะห์ตอนนั้นเราก็ยังมองไม่เห็นว่าโลกนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายยังไงก็คิดว่าคงขาขึ้นนะครับแต่ว่าจะขึ้นเหมือนกับปีนี้คงไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนคนที่ลงทุนก็ทยอยซื้อในช่วงจังหวะทองพักฐานหรือย่อนะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนะคะ นายกสมาคมค้าทองคำนะคะ ประเมินราคาทองคำมีโอกาสที่จะฟื้นตัว แต่ว่าโอกาสที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ในปีนี้โอกาสค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าทองคำขึ้นมาค่อนข้างเร็วและแรง ให้ผลตอบแทนแล้วตอนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าไปเทียบดูในช่วง High ของทองในปีนี้นะคะ ในขณะเดียวกันความนิยมทองคำก็จะเห็นได้ชัดนะคะ ว่ามีนักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนค่อนข้างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดในตลาดฟิวเจอร์ หรือแม้แต่ซื้อลงทุนทองคำแท่งที่หน้าร้านทองคุณจิตติบอกว่าคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไปมาซื้อทองแท่งค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่ามีเงินเก็บมีเงินถุงเงินถังแช่นอนอยู่ในแบงก์ผลตอบแทนในตลาดเงินค่อนข้างน้อยค่ะ เอาเงินแช่ไว้ในธนาคาร ดูผลตอบแทนแล้วอาจจะน้อยกว่าทองคำก็เลยทำการโยกเงินจากธนาคารมาซื้อทองแท่งที่หน้าร้านค่ะ เลยทำการเกิดการซื้อซื้อขายขายทองแท่งนะคะ และในขณะเดียวกันทองรูปพรรณก็ค่อนข้างจะขายยากเนื่องจากราคาทองค่อนข้างแพง การซื้อทองให้เป็นของขวัญนะคะ ก็ดูเหมือนจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นนะคะ เพราะสมัยก่อนเราซื้อทองบาทหนึ่งประมาณสัก สองหมื่น ใช่ไหมคะ สมัยนี้เนี่ยต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียว ถึงจะซื้อทองหนึ่งบาทได้นะคะ ในขณะเดียวกันคุณจิตติบอกด้วยนะคะ ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ราคาทองมีโอกาสที่จะไปต่อปีนี้ถึงปีหน้าเรื่องแรกค่ะ คือเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางของสหรัฐที่คาดว่าน่าจะลดต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า อีกหนึ่งเรื่องคือความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจของทาง สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจก็ดีการเจรจาการค้านะคะ ในส่วนของสงครามภาษีก็ใช่ว่าจะคลี่คลายนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความชัดเจนในหลากหลายประเทศแต่ยังคงเป็น เหมือนเอ่อไฟที่พร้อมจะประทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองค่ะ ที่ทำให้แนวโน้มนะคะของการเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนั้นได้รับความนิยมสูงค่ะ เบื้องต้นมีการประเมินนะคะว่าทองคำจะยังคงเป็นขาขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แต่ว่าจะไม่หวือหวาเหมือนปีนี้ เพราะปีนี้ทองถือว่าหวือหวานะคะ ตั้งแต่อยู่ในแวดวงทองคำมาหลายสิบปีเนี่ยไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะ สร้างผลตอบแทนให้นักลงทุนเป็นกอบเป็นกำ ถ้าไปไล่เรียงกันดูปีที่แล้วนะคะ กับปีนี้ถ้าเกิดใครลงทุนนิ่งๆนะคะ ถือมา สอง ปีติดนี่เรียกได้ว่าได้กำไรเป็นเด้งเลยทีเดียวค่ะ